พระอหคสหสมะทินีตินตาสาบุตรทันตังสิริเมขลังอุติตาโคลัตเสนมะมาลังฐานาทิทาวิชินาคิตตวามุนีโททันเตตัสาภวตุเตชัยมังคลานีมาลาติเลียกมาติโยตินตาสาภรันติงโคลัมปนารรวะกมาคามาคาภยะันขันเตสุทันตวิชินาคิตตวามุนนโททันเตตัสสาภวตุเตชัยมังคลานี นาลาขิลิงขะชะวะรังอะติมาตพูตังตวจิตจากมาสัสสเนวสุธาลุนันตังเมตตมภูเซกบิชนาชิตาวามุนิโททันเตทัสาภวตุเตชยมังคลานีโอคิตาคาตามัติหานาสุธาลุนันตังตาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิติปิสังขาตะมนโนชิตาวามุนิโททันเตตัสาภวตุเตชยมังคลานี กาตววานาธรรมุตฏฏังอิวะคาปินิยาจินญายทูกตะวจนังชยกายมาเชสันเตนะโซมวิชนาชิตวามุนเนโททันเตระซาภวตุเตชยมังครลานีสัจจวิหายมติสัจจะกว่าทักเกตุงมาทาปิโรปิธรมนางอดิยันทปูดังปัญญาปทีปชลฉริตัวชิตวามุนเนโททันเตระซาภวตุเตชยมังครลานี นันโทบ่านันฉะผู้ชักขงวิปูทังมหิเติงปูเทนทีนท่ระผู้ชักีนะปะมาปะยันตนอีทูปะเทศวิชินาชิตตวามุนินททันเตระซาภวตุเตชัยมังคลา,านีทูกาหทเทติผู้ชักีนะสุธาทาหะธรมพรมังวิสูตวิชุติเมียพิกอาการลิธานังญาณะคัตถิศวิชินาชิตตวามุนินททันเตระซาภวตุเตชัยมังคลานี เอตาปิภูตชายมังคาราอาคธาทายโวัจโนทินติเนสารตีมาตันตีนิกวานณีเกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอริกเมื่ยยานารูสปัญญุมหาการุณิโกนาโทยิตายสาปปานินางปุเรตวะปาแลมีสาปปัตโตสัมผูติโมตมังเอเตนะสาจวัชเชนหู้ตุเตชยมังคารัง ชยันตัวผวทิยามมเรักยานังนันธิวาตโนเอวังตะวังวิเชโยหูวิเชยาสุชยมังคะเลอปราชินปันกังเกสีเซปัตวิโมคะเลอวิเสเกสาะพักพุทธานังอาปปะปะตประโมทัติสุนังกาตังสุมังคะังสุปะปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตจะสุมินพัมพัมมะจาริสุปะทายกีนัง กายกรรมังวาจากรรมังปะท่าขีนางปะท่าขีนางมนุกกรรมังปะนีพิเตปะท่าขีนาปะท่าขีนานี่การจวานนัลพันทันทีปะท่าขีเนียภาวตุสาพมังขะหลังละขั้นตุสาพทธิวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตียภาวะตุสาพมังขะหลังละขั้นตุสาพทธิวตาสาพพตัมมานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตีย พรวตุสาพมังคะรังระขันตุสาพระทีวตาสาพสระสังขานุภาเวนัสธาสุทีพระวันตุเตม